สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ทุเรียนราคาดีมากเลยนะคะ เราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนและอุดหนุนเกษตรกรไทยกันหน่อย จากที่เคยผิดหวังกับทุเรียนที่ซื้อจากตลาดใกล้บ้าน วันนี้เราเลยลองสั่งตรงจากสวนเลยค่ะ รอแค่สองวันก็ได้ของแล้ว เร็วมากๆเลยค่ะ ลูกนี้ใหญ่สะใจมากเลยค่ะ น้ำหนัก หก กิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท แถมส่งฟรีด้วยนะ รวมแล้วแค่ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ลูกนี้มีห้าพูเต็มๆเลยค่ะ แต่ละพูอวบอิ่มมาก มีรอยช้ำบ้างเล็กน้อย อาจจะเกิดจากการขนส่ง แต่โดยรวมแล้วดูดีมากเลยค่ะ กลิ่นหอมหวานก็เริ่มทะลุกล่องออกมาแล้ว ไม่รอช้าแล้วค่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหน มาเริ่มแกะกันเลยนะคะ จากที่เคยผิดหวังในการเลือกทุเรียน เราก็ได้ศึกษาการเลือกซื้อทุเรียนเพิ่มเติมมาแล้วค่ะ เรามาเจาะลึกเคล็ดลับการเลือกซื้อทุเรียนกันค่ะ ไม่ต้องเป็นเซียนก็เลือกได้อร่อยถูกใจแน่นอน เพราะทุเรียนที่เราเลือกเองกับมือมันอร่อยกว่าที่คนอื่นเลือกให้เสมอ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการมองหาทุเรียนที่ดูสมบูรณ์ค่ะ มองไปที่ลูกทุเรียนก่อนเลย อย่าเพิ่งไปสนใจกลิ่น ถ้าผิวเปลือกมีสีน้ำตาลอมเขียวและดูสะอาดตา แสดงว่าทุเรียนลูกนั้นสดใหม่ และยังไม่มีตำหนิ นอกจากนี้ให้ลองสังเกตดูที่ขั้วของทุเรียน ถ้าขั้วยังดูสดใหม่ มีสีเข้ม ไม่แห้งเหี่ยว แสดงว่าเพิ่งตัดมาจากต้นได้ไม่นาน ต่อมาคือการดูพูทุเรียน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ พูของทุเรียนที่ดีต้องมีลักษณะเต็มอิ่ม เนื้อแน่น ไม่แฟบ และถ้ามองเห็นเส้นพูชัดเจนยิ่งดีค่ะ ส่วนหนามของทุเรียนก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องสังเกต หนามที่ห่างกันและมีขนาดใหญ่ แสดงว่าเนื้อข้างในสมบูรณ์และพูจะใหญ่เต็มที่ ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอทุเรียนพูเล็กๆ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการเคาะค่ะ ลองใช้สันมือหรือไม้เคาะทุเรียนเบาๆ ถ้าได้ยินเสียงปุปุทุบแน่นๆ แสดงว่าเนื้อทุเรียนข้างในสุกพอดี แต่ถ้าเสียงก้องก้องโป๊กโป๊ก แสดงว่ายังไม่สุก หรือถ้าเสียงพูพูเนื้อนุ่มๆ แสดงว่าสุกมากเกินไปแล้ว วิธีนี้ต้องอาศัยการฟังเสียงเล็กน้อย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าลองทำบ่อยๆ จะเลือกได้แม่นยำขึ้นแน่นอน และสิ่งสำคัญสุดท้ายคือการดมกลิ่นทุเรียนที่สุกพอดีจะมีกลิ่นหอมหวานกำลังดี ไม่ฉุนจนเกินไป ลองดมที่รอยแตกของเปลือกทุเรียนดูค่ะ ถ้ากลิ่นหอมแบบพอดี แสดงว่าทุเรียนลูกนั้นพร้อมที่จะให้ความอร่อยกับเราแล้วค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการมอง การดู การเคาะ หรือการดมกลิ่น ถ้าเราใส่ใจและใช้ความรู้สึกของเราไปกับมัน คุณจะเลือกทุเรียนได้อร่อยถูกใจเหมือนเป็นเซียนทุเรียนเลยค่ะ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในการเลือกซื้อทุเรียนครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าการได้ทุเรียนอร่อยๆ มาจากมือเราเอง มันช่างเป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครเลือกไม่เป็นก็ลองแอปทุเรียนออนไลน์แบบเราก็ได้ค่ะ แต่จะต้องอาศัยดวงนิดหน่อยนะคะ โอ้โห พอแกะออกมาแล้วก็ได้เจอเนื้อทุเรียนที่สวยงามเลยค่ะ เนื้อแน่นๆ สีเหลืองนวลอร่ามตาพูใหญ่มาก ดูแล้วรู้เลยว่าลูกนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเลย สำหรับใครที่ชอบเนื้อสัมผัสแบบกรอบนอกนุ่มในที่กัดเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนมีเนื้อครีมซ่อนอยู่ข้างใน รับรองว่าทุเรียนลูกนี้จะถูกใจคุณแน่นอนค่ะ ใครที่เคยขับรถไปซื้อทุเรียนแล้วต้องทนกับกลิ่นที่อบอวลไปทั่วรถจนเวียนหัว คงเข้าใจดีว่ากลิ่นทุเรียนนั้นติดทนนานและกำจัดได้ยาก แต่รู้หรือไม่ว่าวิธีดับกลิ่นที่ดีที่สุดกลับอยู่ในสิ่งที่เรามักจะทิ้งไป นั่นก็คือเปลือกทุเรียนนั่นเองค่ะ ทำไมเปลือกทุเรียนถึงช่วยดับกลิ่นได้ เคล็ดลับอยู่ที่ด้านในของเปลือกทุเรียน ลองสังเกตดูจะเห็นว่าด้านในของเปลือกมีลักษณะเป็นร่อง และมีสีขาวอมเหลือง ซึ่งบริเวณนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษในการดูดซับกลิ่น และยังช่วยลดสารระเหยที่มีกลิ่นฉุนที่อยู่ในเนื้อทุเรียนได้อีกด้วยค่ะ วิธีง่ายๆที่ใครก็ทำตามได้ ตักน้ำเปล่าใส่เปลือกทุเรียน หลังจากที่เราแกะเนื้อทุเรียนออกหมดแล้ว ให้ใช้น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว ตักใส่ลงในร่องของเปลือกทุเรียน ฝั่งที่มีหนามอยู่ด้านนอก วางทิ้งไว้ในรถ นำเปลือกทุเรียนที่ใส่น้ำแล้วไปวางไว้ในรถบริเวณที่ปลอดภัย เช่น ที่พักเท้า หรือบริเวณกระโปรงหลังรถ รอให้เปลือกทุเรียนทำงาน ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกว่ากลิ่นจะหายไป โดยน้ำที่อยู่ในเปลือกจะช่วยทำปฏิกิริยากับสารระเหยในอากาศ และดูดซับกลิ่นให้หมดไปอย่างน่าอัศจรรย์ หากทำตามวิธีนี้แล้ว กลิ่นทุเรียนที่เคยฉุนจะค่อยๆจางหายไป และคุณก็สามารถขับรถได้อย่างสบายใจอีกครั้ง ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นจะติดไปนานหลายวันอีกต่อไป ลองนำเคล็ดลับง่ายๆนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้ว่าทุเรียนแต่ละลูกก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป บางลูกอาจจะไม่ได้สวยงามตามที่เราคาดหวัง แต่ก็ยังมีรสชาติที่อร่อยอยู่ดี เหมือนกับความรักที่บางทีก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังทำให้เรามีความสุขได้เสมอค่ะ ลูกนี้แกะเนื้อได้ สองจุดเก้า กิโลกรัม ถือว่าได้เนื้อเยอะเหมือนกันนะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการกินทุเรียนที่อร่อยถูกใจนะคะ ไม่ว่าจะสั่งจากที่ไหนหรือใครเป็นคนแกะให้กิน ก็ขอให้เป็นมื้อที่เต็มไปด้วยความสุขและความอร่อยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย